วันนี้ ไหนๆก็เราก็เรียนไพ่กันอีกหนึ่งใบนะอ่ะ ครับสำหรับไพ่ดาบนะครับอ่ะใบนี้นะครับเราจะเห็นว่าเป็นคนที่นอนอยู่บนเตียงเห็นไหมนอนเดิมเขานอนอยู่บนเตียงแล้วก็เหมือนนั่งลุกขึ้นมาแล้วกุมกับจับหน้าอ่ะบนเตียงของเขาเนี่ยถ้าใครมีไพ่ใบนี้นะครับหยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาเลยเพื่อที่จะได้ดูรายละเอียดยิบย่อยที่อยู่ข้างในซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึก ได้มากขึ้นแล้วก็ เข้าใจความหมายของไพ่ได้ลึกซึ้งขึ้นนะ ก็อ่ะเอาใกล้ๆนะก็จะเห็นว่า ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่เก้าดาบเก้าดาบเนี่ยมันลอยๆอยู่เงี้ยอย่างเงี้ยมองว่ามันติดอยู่บนฝาผนังนะครับเป็นห้องที่มืดๆแล้วมีดาบติดอยู่บนฝาผนังอยู่ตรงกับเตียงอ่าโดยมีคนเนี่ยลุกขึ้นมานั่งเหมือนปิดหน้าอ่ามีผ้าห่มผ้าห่มก็จะเป็นลายดอกกุหลาบนะครับลายดอกกุหลาบแล้วก็จะมี ข้างในถ้าถ้าดูข้างในนะก็จะเป็นลักษณะของสิบสองราศี ถ้ามองดูจุดๆที่มันเป็นลายลายให้ชัดเจนให้ดีนะครับอ่ามันมีทั้งดวงจันทร์มีราศีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่าไอตรงสีสีฟ้านะครับถ้าใครมีไพ่หยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาเลยแล้วลองดูเข้าไปข้างในนะครับ เป็นเรื่องของจักรราศีทั้งหมดเลยนะครับเอ่อเรื่องของวันด้วยเรื่องของวันเรื่องของราศีแล้วก็เอ่อตรง อ่าเขาเรียกอะไร ฐานเตียงเหรออ่ะ ฐานเตียงก็จะเป็นลักษณะเหมือนคนกำลังฟันดาบกันอ่ะ มีฝั่งหนึ่งล้มฝั่งหนึ่งกำลังรุกนะครับเหมือนกับฟันดาบสากลนึกออกไหมที่เคยเราเคยเห็นใน ถ่ายทอดโอลิมปิกอะไรไหมที่มันเป็นเหมือนดาบสากลนะครับมีคนอย่างเงี้ยก็มีคนล้มอยู่คนหนึ่งนะครับสำหรับเตียงนะครับ เตียงก็จะมีฟูกรองอ่ามีฟูกรองไม่ได้หนามากแต่ว่าอ่ะคนคนนี้ลุกขึ้นมานั่ง จับหน้านะครับ ลักษณะนี้อ่า จากบรรยากาศของ ไพ่มันค่อนข้างอึมครึม มันค่อนข้างทำให้รู้สึกสลดหดหู่แล้วก็เราสัมผัสได้ว่าไม่ได้มีความสุขอยู่ในไพ่ใบนี้นะครับมันมีความตึงเครียดอยู่ในไพ่ใบนี้ นะครับแล้วก็ อ่ะผมจะสอนเสมอว่าบอกเสมอว่านอกจากการดูไพ่ณปัจจุบันแล้วเนี่ยเรายังต้อง เอาจิตเข้าไปก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้และหลัง ที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับซึ่ง เอาเรามาดูขณะนี้ก่อน ขณะนี้เนี่ย มันควรเป็นเวลานอน เพราะมันมืดนะ มันควรเป็นเวลานอน เพราะมันมืด แต่เขาไม่ได้นอน เขาลุกขึ้นมา แล้วก็เกิดเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถนอนหลับได้ แปลว่าเกิดความกังวล ความเครียด หรือการฝันร้ายขณะนอนนะครับ อืม แล้วก่อนหน้านี้มันเกิด มันเคยเกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้เนี่ย เนื่องจากตรงนี้เป็นเตียงนะครับ แปลว่าเขาขึ้นมานอนบนเตียง แล้วก็อาจจะมีการหลับไปแล้ว ตอนหลับเกิดความสบาย เกิดความ เออ ฉันหวังว่าการหลับครั้งนี้มันจะทำให้การตื่นขึ้นมาของวันพรุ่งนี้มีความสุขสบายขึ้น ฉันเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ฉันอยากจะนอนให้สบาย มันอาจจะสบายของคืนก่อนๆก็จริง แต่คืนนี้มันไม่สบายนะครับ คืนนี้มันเกิดเหตุอะไรบางอย่าง อ่า แล้วหลังจากนี้ หลังจากรูปใบนี้มันควรจะเกิดอะไรขึ้น อ่า หลังจากเกิดรูปใบนี้แล้วเนี่ย อ่ะ เขาตอนนี้มันมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น แปลว่าถ้าหลังจากเนี้ยเขาควรจะอาจจะลุกไปทำอะไรบางอย่างให้ผ่อนคลายอิริยาบถนะครับ ให้ผ่อนคลายอิริยาบถของตัวเองก่อนจะกลับมานอน หรือถ้าจะนอนเลย คุณก็จะต้องละหรือวางอารมณ์ที่มันเครียดในขณะนี้ ตึงเครียดขณะนี้ออกไป อ่ะ สำหรับไพ่ใบนี้นั่นแปลว่าคุณเคยสบาย คุณเคยดี คุณเคยเหตุการณ์ต่างๆที่คุณคาดหวังว่าการทำแบบนี้มันควรจะออกมาในรูปแบบที่ดี ปัจจุบันนี้มันไม่ได้ดีแล้ว มันมีเหตุให้คุณต้องเครียด มันมีเหตุให้คุณจะต้องกังวล มีความทุกข์ร้อนนะครับ เราจะต้องลุกขึ้นไปทำอะไรบางอย่างก่อน อาจจะไปผ่อนคลายไปห้องน้ำ อ่ะ แล้วค่อยกลับมานอนใหม่ มันอาจจะดีขึ้น หรืออีกอันหนึ่งนะครับ คุณอาจจะนอนด้วยความหวาดระแวง เพราะดาบมันอยู่บนเตียงเลย มันอาจจะหล่นลงมาทับตัวคุณ แล้วทำให้คุณเกิดความระหวาดระแวงอยู่ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เขานั่งขึ้นมาแบบนี้แล้วดาบอยู่ในระดับนี้เลยเนี่ย นั่นแปลว่าดาบมันใกล้ตัวคุณมาก ดาบมันใกล้ตัวมาก มันอาจจะเกิดการบาดเจ็บ เรานอนแล้วเกิดการบาดเจ็บตอนไหนก็ได้นะครับ มันอาจจะหล่นลงมา หรือว่ามือเผลอไปปัดไปทำให้ตัวเราบาดเจ็บตอนไหนก็ได้ แปลว่าภัยมันก็อยู่ใกล้ตัว เหมือนเรียกแหละหอกข้างแคร่อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสภาวะแบบนี้ไม่ใช่สภาวะที่เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนของคุณอีกต่อไป คุณจะต้องปรับเปลี่ยนสถานการณ์ ปรับเปลี่ยนเหตุการณ์ หรือปรับเปลี่ยน location สิ่งแวดล้อมบางอย่างออกไปนะครับ เอาดาบออกไปที่อื่นก่อนดีไหม ก่อนจะกลับมานอน หรือว่าย้ายเตียงไปที่อื่น หรือว่ายังไงก่อนดีไหมนะครับ